อาหุยเอ้ย มาไหว้อากงเสียเลยจะเลิกลูกเรือเลย
หุยเป็นหลานรักที่อาม่าพามาไหว้ฮวงซุยของอากงทุกปี
อาหุย ลือรู้ไหมฮวงซุยที่เนี่ยลีมากๆนะ
อืม
อากงลือมาเลือกไว้เองเลยนะหลังชงผาหน้าชงน้ำหางหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ลีมากๆเลยลูกหลานก็จะเจริญคงตายก็จะขึ้นสวรรค์
อืม ถ้าดีนักอาม่าก็มาอยู่ซะเลยสิ
เออ โอ้ยยังไม่ตาย แต่ถ้าโอ้ตายนะหุยนะ
หนูรู้อาม่าจะมาอยู่ที่นี่
โอ้ไม่อยู่อ่ะ
เอ้าทำไมอาม่า
โอ้กลัว
เอ้าก็อยู่กับอากงไง
นั่งแหละตัวที่อ้วกลัวเลยอ่ะ
แต่อากงเป็นแฟนอาม่านะ
โอ้ยแต่เหลียวนี้มันเปียกไปเลี้ยว
เปลี่ยนยังไงอาม่า
ตองเนี้ยหนังเหนิงมันก็ไม่เหลือเลี้ยวเหลือแต่กระโหลกเลี้ยวอ้วกลัว
แล้วอาม่าจะไปอยู่ที่ไหน
อาหุย หรือฟังอ้วนะ ถ้าอ้วตายหรือเผาอ้วแล้วโรยทะเลเลย อ้วไม่อยู่ที่นี่ รับปากอ้วนะ อ้วไม่อยู่ที่นี่อ้วไม่อยู่ที่นี่อ้วไม่อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่นะมานะ
อ้าวหุยทำไมทำกับอาม่าอย่างนี้ล่ะ เพราะหลังจากอาม่าตาย หุยก็ไม่สนใจคำสัญญากับอาม่า กลับนำอาม่ามาฝังไว้ในที่ที่อาม่าไม่อยากมา
อยู่ที่นี่ที่เดียวไหว้ทีเดียวปีละหนจบ มาอย่าโกรธนะขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะมานะ นี่เห็นไหมอาหารนะเยอะแยะเลย
และปีต่อมา
มามาโกรธหนูเหรอปีเนี่ยหนูทำอะไรไม่ขึ้นเลย เนี่ยมันก็เลยเหลืออยู่แค่เนี่ย มาอย่าโกรธหนูสิ
และปีต่อมา
มา มาโกรธหนูจริงๆใช่ไหมเนี่ยดูสิเนี่ยเลยเหลือแต่ไก่แค่อย่างเดียว เอ๊ะหนูล้อเล่น มันยังไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนี่ซีอิ๊วขาวไว้จิ้มกับไก่นะมานะ
ไม่น่าเชื่อตั้งแต่เอาอาม่ามาฝังไว้ที่นี่ หุยก็เจริญลงหวบหวบ จนกระทั่งปีนี้
อาม่า ปีเนี่ยเหลือแต่รอยยิ้มด้วยนะ แล้วก็แย่ๆด้วย ไม่มีแล้วหมดแล้วจะโกรธอะไรกันนักกันหนา เอาอย่างนี้อาม่า หนูอ่ะจะเอาอาม่าออกจากที่นี่ เอาไปเผาแล้วก็เอาลอยทะเลไปอย่างที่อาม่าต้องการ แต่อาม่าต้องหาแฟนหล่อๆรวยให้หนูให้ได้ก่อนนะ
ขอโทษนะครับ
อาม่า yes มีอะไรคะ
เออคือว่าหลุมนู้นนะเป็นหลุมของอากงผม พอดีผมไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งนาน ก็เลยว่ายไม่เป็น คุณช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ แล้วของอยู่ไหนคะ
นี่ไงครับ
โอ้โห
แล้วทำยังไงดีล่ะครับ
เออนี่แหละค่ะ ของตรงนี้นะคะ เราวางไว้ตรงนี้ได้เลย ส่วนเป็ดส่วนไก่เนี่ยเราวางข้างหน้า ผลไม้เนี่ยเราวางข้างหลังเลยก็ได้ กระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยเราก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เออ
เกียบเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
คุณครับคุณครับ คุณครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ อากงผมอะหลุมนู้นครับ
อ๋อลุงลุงนู้นเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือแบบทำเป็นตัวอย่างให้ดูอะค่ะ อาม่ากินเร็วๆเลยเร็วๆเลยเดี๋ยวจะย้ายแล้ว
และผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นเนื้อคู่ของหุยจริงๆและหุยก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้กับอาม่าคือนำอาม่าออกมาเผาและลอยทะเล นับแต่นั้นมาชีวิตของหุยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเชื่อไหมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
แส่สีไอลือเจ็กนาง เป็นตายพี่ก็ยังรักเธออามวยทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอยังไม่สวยเลิกเลอเท่ากับเธอคงเลียว